ช็อกแดนเขมรชายแดนเดือด ใครเริ่มก่อน วันนี้เรามีคำตอบแบบไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราพาคุณไปเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เพิ่งถูกจุดชนวนร้อนระอุอีกครั้ง หลังจากมีรายงานจากสื่อกัมพูชาว่า สมเด็จฮุนเซน ลงบัญชาการรบด้วยตัวเอง พร้อมกล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ใช้อาวุธหนักยิงเข้าไปในกัมพูชา และเรียกสิ่งนี้ว่ากลยุทธ์ยั่วยุ เพื่อให้กัมพูชาตอบโต้ แล้วใช้เป็นข้ออ้างฉีกสัญญาหยุดยิง แต่ฝั่งไทยไม่รอช้า วันนี้พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาตอบแบบชัดถ้อยชัดคำว่า ข้อกล่าวหานั้นบิดเบือนและขัดกับข้อเท็จจริง ไทยย้ำว่ากัมพูชาคือฝ่ายเริ่มก่อน ทั้งการนำกำลังพร้อมอาวุธเข้ามาในเขตไทยหลายพื้นที่ รวมถึงกรณีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีหลักฐานยืนยัน จนไทยต้องขอระงับข้อตกลงร่วม เพราะถือว่าเป็นการฉีกสัญญาหยุดยิงด้วยการกระทำของฝ่ายกัมพูชาเอง และไม่ใช่แค่เหตุเก่า ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ฝ่ายไทยระบุว่าทหารกัมพูชา ยิงใส่ทหารไทยก่อนแบบไร้สัญญาณเตือน และใน สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็ยังยิงถี่ใช้อาวุธทุกชนิด โจมตีจนมีพื้นที่พลเรือนได้รับผลกระทบ กองทัพไทยจึงย้ำว่า ไทยมีสิทธิในการป้องกันตัวเองตามกฎหมายระหว่างประเทศ จะตอบโต้เท่าที่จำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนไทย ยืนยันว่าไทยไม่ได้เริ่มความรุนแรง แต่จำเป็นต้องตอบสนองเมื่อมีการล่วงละเมิดอธิปไตยเกิดขึ้นจริง นี่คือศึกข้อมูลข่าวจริงต้องชัด และคุณผู้ชมก็กำลังฟังมันแบบไม่ต้องอ่านที่นี่ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ชายแดนครั้งนี้ กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ดังสนั่น แล้วพบกันใหม่กับ 28hbnews ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ